ฉันเข้าใจแล้ว พี่สุเซี่ย พี่อยากช่วยเช็ดตัวให้หวินเซินใช่ไหม มีคนคอยช่วยฉันจะได้ผ่อนคลายหน่อย เรื่องยุ่งยากแบบนี้ฉันไม่ทำหรอก วินเซินมองไม่เห็นทำไมต้องมาเสียแรงด้วยนะ ไม่เป็นไรฉันสร้างความประทับใจไม่ได้อยู่แล้ว เห็นเขาฉันก็ปวดใจฉันขอตัวก่อนนะ เธอเป็นคนที่น่าสงสารจริงๆนะ ถ้าคุณยังมีสติ พวกคุณต้องมีบทสรุปที่สวยงามแน่ พี่ซูเซียไปแล้วจากนี้เป็นฉันที่จะดูแลคุณ คุณไม่ต้องห่วงนะ แม่คุณดีกับฉันมาก ฉันจะคอยปกป้องท่าน แน่นอน รวมถึงคุณด้วย ยังไงซะ คุณก็เป็นบ่อเงินบ่อทองของฉัน เป็นยายบ้องจริงๆ จะนอนยังไม่รู้จักนอนให้ดีนะต้องลำบากบ่อเงินบ่อทองอย่างฉันมาห่มผ้าให้ เธอเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ พรุ่งนี้เป็นวันกลับบ้าน วันนี้สำรวจตลาดได้พอดีเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่เนิ่นๆ ซูหลินเหยียน ลินวินหลัน พวกเธอคอยดูเถอะ ทุกอย่างที่แย่งจากฉันไปเมื่อชาติที่แล้ว และใช้วิธีสกปรกมาบีบให้ฉันกระโดดตึก ชาตินี้ฉันจะให้พวกเธอมองดูทุกอย่างที่พวกเธอรักหายไปให้หมด เสี่ยวเมิ่งตื่นแล้วล่ะรีบมากินอาหารเช้าสิ พี่ทำอะไรแต่เช้าเลย เสี่ยวเมิ่งชิมขนมปังฝีมือซูเซี่ยสิ อร่อยมาก คุณป้าลู่เอาแต่ชมฉันอยู่เรื่อย หนูเขินนะคะ ขอแค่คุณป้าลู่ชอบนะ หนูจะทำให้ทานทุกวันเลยนะคะ แต่น่าเสียดายที่หนูไม่สามารถอยู่ทำให้คุณป้าทานทุกวันได้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เสี่ยวเมิ่งอาต้องตื่นเช้าหน่อย แล้วก็ทำมื้อเช้าให้คุณป้าลู่แทนฉัน ช่วยกตัญญูกับคุณป้าแทนฉัน ทำไมคำพูดนี้ฟังดูแปลกๆนะ พี่ซูเซีย ตอนนี้เพิ่ง7 โมงยังไม่นับว่าสาย ได้ยินว่าทานอาหารเช้าตอน8 โมงเป็นเวลาเหมาะสมกับกระเพาะอาหารที่สุดนะคะ อีกอย่างแล้วคุณแม่ดีกับฉันมาก ถึงพี่ไม่พูด ฉันก็จะทำดีกับคุณแม่อยู่แล้วนะคะ ยี่เด็กเสี่ยวเมิ่งนี่จิตใจดีจริงๆเชอะซูเสี่ยวเมิ่งยี่คนชั้นต่ำทำไมถึงปั่นหัวได้ยากเย็นขนาดนี้นะ ตอนนี้แม้แต่สายตาคุณป้าลู่ที่มองมันก็เต็มไปด้วยความใจดี ไม่ได้ในสายตาที่ทุกคน รู้ว่าฉันต่างหากที่เป็นนายหญิงของตระกูลลู่ จะให้คุณป้าลู่ชอบซูเสี่ยวเมิ่งแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ปล่อยให้คุณป้าลู่ชอบเธอแน่ๆซูเสี่ยวเมิ่ง ฉันอิ่มแล้วพวกคุณแม่ค่อยๆกินกันไปนะคะ ฉันจะออกไปทำธุระหน่อย น้องเสี่ยวเมิ่งเพิ่งแต่งงานเองมีธุระสำคัญอะไรทำเหรอ คุณป้าชอบกินขนมปังที่ฉันทำมากอีกเดี๋ยว เธออยู่บ้านเพื่อเรียนรู้จากฉันสิ ซูเสี่ยวเมิ่ง เธอลองปฏิเสธดูสิ ถ้าเธอปฏิเสธแปลว่าไม่อยากทำให้คุณป้าลู่กินนะหมายถึงการอกตัญญู แต่ถ้าเธอเรียนกับฉันเดี๋ยวฉันสอน แต่วิธีผิดๆให้เธอ ไม่ว่าเธอเรียนยังไงก็ต้องทำออกมาแย่แน่นอนนะ แบบนั้นพอเทียบกันแล้วไม่ว่าคุณป้าลู่หรือคนอื่นก็ต้องคิดว่าเธอยังห่างชั้นกับฉันมาก เดี๋ยวให้แม่หวังเรียนรู้จากพี่นะ ฉันจำเป็นต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมถึงจะสามารถรับหน้าที่ลดภาระของคุณแม่ได้ เด็กคนนี้ไม่นึกว่าเป็นเด็กสาวที่มีความพยายามขนาดนี้ คุณแม่ฉันไปก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ เชอะตอนนี้ทำให้คุณป้าลู่รู้สึกดีกำลังซูเสี่ยวเมิ่งเข้าไปใหญ่ คุณป้า น้องเสี่ยวเมิ่งทำแบบนี้ดูจะเห็นแก่งานเกินไปหน่อยหรือเปล่าครับ ทำไมเหรอ ผู้หญิงพอแต่งงานแล้วเราคิดว่าต้องคอยอยู่ข้างๆแม่สามีกับสามีถึงจะถูก การที่เธอทำแบบนี้ไม่แน่ว่าบางทีอาจติดต่อกับชายอื่นที่คิดไม่ซื่อหรือเปล่า เซียวเมิ่งไม่ใช่คนแบบนั้นนะเธอไม่ต้องห่วงหรอก ถ้างั้นก็ดีจริงๆค่ะ เชื่อแค่2 วันซูเสี่ยวเมิ่งก็ทำให้คุณป้าลู่เปลี่ยนความคิดได้แล้ว ฉันต้องหาทางทำให้เธอไปจากบ้านหลังนี้โดยเร็วที่สุด เหนื่อยจังในที่สุดก็เดินทั่วตลาดแล้ว ดูเหมือนอุตสาหกรรมความงามระดับรากหญ้าเป็นอุตสาหกรรมที่มีการบริโภคมากสุดในตอนนี้2-3 วันนี้แวะสำรวจเพิ่มอีกทีแล้วกัน อัดมันอัดมันแรงๆเลยนะ ไอ้ขี้เมาเห็นร้านเราเป็นอะไรนะเฮ้อ กล้ามาเอะอะในพื้นที่พวกเราเหรอ นั่นมันเสี่ยวลุยไม่ใช่เหรอ หยุดนะ ถ้ายังไม่หยุดได้ตายแน่พวกนายรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นชายตระกูลหลิวเชียวนะ ชายตระกูลหลิว หลิวรุ่ยเหรอ ได้ยินว่าตระกูลหลิวค่อนข้างมีอิทธิพลงั้นไม่เอาเรื่องก็ได้นะ เสี่ยวรุ่ย มือถือนายล่ะ โทรให้คนขับรถบ้านนายมารับนายกลับไปซะ พี่เสี่ยวเมิ่ง พี่เสี่ยวเมิ่ง <laughs> เหยียนเหยียนเธอทิ้งผมแล้วขอร้องอ่ะ ช่วยผมหน่อยเถอะนะ หลิวลุยผู้ชายตระกูลหลิว ผู้มั่นที่เคยเป็นเพื่อนเล่นในอดีตของซูหลินเหยียน ตั้งแต่เด็กจนโตผมเห็นพี่เป็นพี่สาวแท้ๆช่วยไปโน้มน้าวเหยียนเหยียนได้ไหม ผมไม่อยากยกเลิกงานแต่งเธอท้องลูกของผมแล้ว ลูกจะขาดพ่อไม่ได้